สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ วันนี้ดิฉันนิ้งฐานิดา
สวัสดีครับตั้มพลอยขวัญนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ตั้มนำรถ คันที่มีเสน่ห์เป็นรถที่ไม่ตกรุ่นใช้ดีที่สุดด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นรถที่ทุกคนนะคะลอยคอ เอ้ย รอคอยนะคะ
อ๋อรอคอย
รอคอยมากเลยกับ Toyota Camry คันนี้เป็นสองจุดศูนย์
ครับ
G ปีสองพันสิบหก
ครับผม
นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน
ครับผม
คันนี้ขับดีมากๆนะพี่ตั้มคะ
ออกห้างนะครับราคาหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ ล้านสามเลยนะคะ
วันนี้พลอยขวัญนะครับจัดให้ไปเลยครับหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หายไปครึ่งหนึ่งคือรถอะไรที่ซื้อตอนนี้คือหายไปครึ่งหนึ่งนี่แหละครับคันนี้สวยๆใสๆเดี๋ยวมาดูกับตั้มครับ
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ นะคะไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ พี่ตั้มเปิดได้เลยค่ะ
อ่ะ โอเคเรามาดูโครงสร้างนะ
อ๋อ โหเข้ามาใกล้ๆได้เลยท่านผู้ชม
คันนี้ ดูจากหน้าก่อนนะเหมือนเดิมนะครับผม
รุ่นนี้เป็น minor change ใช่ไหมคะพี่ change มาตั้งแต่ปี
ถูก
สองพันสิบสี่ นะคะแต่คันนี้เป็นปี
ครับ
สิบหก แล้วนะคะ change ด้วยแล้วก็มันดูลดอายุอ่ะดูสปอร์ตขึ้นนะคะ
อ่าครับผม
โอเคค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสองจุดศูนย์ จี
ค่ะ
มา
นะคะ มาครบเลยกับไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์อีกต่างหากนะคะ โอ้โห แบบเปิดมานุ่มๆอย่างนี้ค่ะ
นี่ นะฮะ ดูฝานะครับใสๆเลย นะ
โอ้โห
นะฮะดูใสๆเลยครับโตโยต้าเหมือนเช่นเคยครับผม นะแผ่นกันความร้อน โอ้โหอันนี้ใสๆเลยนะครับเดิมๆมาเลยนะครับ นะเห็นไหมฮะซับใน อ่า ดูแก้มขวานะครับ นี่ฮะดูดูความใสของเขาครับ เห็นไหม โอ้โหนี่แบบวิงวิงเลย อ่า ดูกระโหลกข้างในครับดูกระโหลก กระโหลกข้างในนี่คือใสๆเลยเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะเบ้าอยู่อยู่ครบนะ เห็นไหมเครื่องเครื่องยังเป็นคนละอีกแบบหนึ่งอะไฮบริดนะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับผม
อ่าขอเสริมนิดนึงนะคะ เรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ตัวนี้ตั้งแต่ minor change มาแล้วค่ะพี่ตั้มเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่เป็น
ครับ
วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ตัวเก่าจะเป็นแค่
อืม
วี วี ที ไอ อย่างเดียว
อือหือแล้วตัวนี้มันดีตรงไหนครับ
นะ ตัวนี้มันคือความประหยัดเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้น
โอ้โห
เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี ที่เขาบอกว่าขับแล้วประหยัด แถมเขายังให้หัวฉีดใหม่ หัวฉีดจ่ายน้ำมันน่ะ
สุดยอดเลย
เป็นตัว ดี โฟร์ เอส ก็คือ Direct Injection four Stroke เขาฉีดน้ำมันได้แรงขึ้นแต่ว่า
นี่เป็นผู้ผลิตของโตโยต้าป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ศึกษามาอย่างดีค่ะ
โอ้โห
เพราะว่า
สุดยอด
ชอบเรื่องรถยนต์กับเครื่องยนต์แบบนี้นะคะ ก็คือมันฉีดน้ำมันได้ตอนที่เครื่องรอบเครื่องมันสูงขึ้นนะคะเขาจะฉีดน้ำมันเร็วขึ้น
อ๋อ
แต่เวลารอบเครื่องต่ำนะ หนึ่งถึงสองพัน รอบเนี่ยเขาจะฉีดน้ำมันโดยใช้ port injection นะ เออมันก็จะแบบเบาลง
โอ้
save น้ำมันได้อีก
สุดยอดเลย
มันทั้งประหยัดและทั้งแรงอ่ะคิดดูในเครื่องเดียวกันเขาบอกว่าเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ที่ขับดีประหยัดจริง
และโคตรประหยัด
ใช่ค่ะ เชิญต่อเลยค่ะพี่ตั้มค่ะ
นี่คิดว่าเป็นผู้บริหารโตโยต้ามาเองนะครับผมอ่ะ
เชื่อเลยอ่ะมันเป็นจุดเด่นไงพี่
เรามาดูนะครับอ่ะฝั่งซ้าย นะ ดูแก้มซ้ายครับนี่ดูเม็ดอาร์ตเห็นไหมตรงฝากระโปรงอันนี้ใสๆเดิมๆนะครับ
โอ้สวยค่ะ
อ่าซับในเดิมๆนะครับผม
พี่ตั้มเคาะแรงเมื่อกี้เจ็บไหมคะ
นะ อ่าดูนะครับเนี่ยเห็นไหม อะไรที่มันอะไรที่มันอยู่เงี้ยเป็นที่รอยเชื่อมเนี่ยจะต้องอยู่นะครับเห็นไหม
โอเค สวยจริงค่ะสวยจริง รูก็กลมดิกเลยนะคะ
จะเดิมๆอ่า รูกลมคมดิกนะครับผมโอเค
<laughs> ไม่คมค่ะรูกลมๆ
นะส่วนด้านในเนี่ยเวลาเราซูมอ่ะกล้องซูมลงไปหน่อยเห็นไหม เนี่ย คานด้านในก็ยังอยู่ปกติเห็นไหมเป็นเม็ดอาร์ต ที่ยังอยู่นะอันนี้ body บอกต้องบอกดูดูดูผมนะครับ body คันนี้สวยมากผมบอกได้สวยมาก
อืมถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวดูด้านข้างด้านหน้าสวยๆเรียบร้อย
นะ ดูดูนะฮะดูความวิงวิงก่อน
จะบอกว่าเป็นแค่รถผู้บริหารก็ไม่ใช่นะขับได้ทุกเพศทุกวัยทุกสไตล์
คันนี้ ฝั่งตามน่าใช้มากน่าใช้
ใช่ค่ะเพราะว่าคันนี้นะคะเวลาพี่ตั้มใช้แล้วก็นิ้งอยู่ด้วยนะคะคันนี้นั่งทีไรเป็นหลับทุกทีค่ะเพราะพี่ตั้มขับให้ตลอดนะคะ
อ่า โอ้คันคันนี้ใสจริงๆ
<laughs> เชิญค่ะ
นะคันนี้ใสจริงๆนะ เนี่ยไม่ต้องอะไรเลยนะวันนี้ผมไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะเลยเพราะรถมันใสใสมากรู้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูเลยครับ
ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ต้องรีบตัดสินใจนะพี่ตั้มเนาะโทรเข้ามาได้ที่
นุ่มๆเลย นะ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง สองสองสอง
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองสามแปดสี่อ่ะ
เดี๋ยวระหว่างรีวิว ใช่ค่ะ
เรามาดูซับ ด้านใน นะเห็นไหม แผ่นเพจต้องมีรถทุกคันต้องมีแผ่นเพจเห็นไหม มอกอยู่นี้นะเห็นไหมเห็นมอกไหม อ่านี่นี่นี่เรามากล้องตามผมมาดูสินี่เห็นไหมดูซับข้างในเม็ดอาร์ตสวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นอาร์ตไหม
ค่ะ ใช่แผ่นหมูแผ่นเพจยังใหม่ๆนี่เหมือนป้ายแดงเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่านี่ขนาดปีสิบหกนะแต่ดูแลดีมากค่ะ
อ่า อืมกูคันนี้ แล้วนี่ไฮไลท์ด้วยคันนี้ผ่อนจากปกติ
นะคะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวดูปิดคลิปว่าผมให้ผ่อนเท่าไหร่
ใช่ จะให้ผ่อนเท่าไหร่พอนะคะไม่ต้องถึงหมื่นหรือเปล่าเนี่ยจะได้ไหมราคานี้นะคะ
โอ้โหอ่ะ
ออกได้ทุกอาชีพไหมคะพี่ตั้ม
อ่ะทุกอาชีพเลย
อ่านะคะใครสนใจมองดูภายในก็
อ่า
เนี่ยเห็นไง
นะมันมันน่านั่งมากน่านอนมากกว่าไม่ให้น่านั่ง
ใช่ค่ะบอกแล้วว่านั่งทีไรนิ้งก็หลับทุกทีค่ะ
นะ มีแอร์หลังมีอะไรเรียบร้อยเป็นสไตล์ของแคมรี่อยู่แล้ว
ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ มีไฟให้นิดนึงนะคะ
เฮ้ยจริงดิ
จริงๆอันนี้นิ้งก็ยังมองว่า
เอาไว้ส่งอะไรอะครับ
เป็นแสงส่องสว่างเหมือนจะทำมาพิเศษนะพี่อันนี้ปกติก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ
อื มเก๋ดีนะ
นะเก๋ค่ะเก๋นะคะโอเคทุกอย่างมาครบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มทีหลังนะฟังก์ชันภายใน
อ่า วันนี้ตั้มไม่ถอดเพราะว่ารถมันใสอยู่แล้วนะครับหรือว่าเดี๋ยวมันจะผิดสโลแกนอ่ะดึงขึ้นหน่อยก็ได้
อ๋อแต่ถอดสักหน่อยก็ได้อ่าโอเค
โอ้โหนี่นั่นมากนะ โอ้โหดูเด็ดัง
โอ้ถอดไม่ออกเลยอ่ะ
คิดว่าถอดเสื้ออยู่
ชอบจริงๆนะพี่คันนี้ใหม่จริง
เนี่ยดูเด็คิดว่าตัวเองถอดเสื้ออยู่ดังกับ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 
<laughs> กระดุมแตกแล้วค่ะถ้าถอดเสื้อแบบนั้นนะคะ <laughs> ซิปแตกค่ะอ่าเดี๋ยวก่อนนะคะแล้วก็น้ำมันเนาะก็ได้หมดนะคะรองรับแต่ไม่ถึง
นะมา ดูท้ายกัน อ่ามา
อี แปดห้า นะได้ อี ยี่สิบ พอแล้วแต่จริงๆขับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ก็ได้นะพี่ตั้มไฟสวยค่ะไฟสวยขออีกรอบนี้เนี่ย
ไหนไฟสวยเอามาสิ
คือคิ้วคิ้วโครเมียมที่เขาคาดไปยันไฟอะค่ะอันนี้คือโฉมใหม่
อ่ะฮะ
minor change ถ้าโฉมเก่าคิ้วมันยังไม่คาดไปสุดถูกไหมคะไฟมันจะไม่เงาแบบนี้โอ้โหไม่อยากจับมันสวยจริงพี่แสบตาวุบวับวุบวับเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนี่ค่ะอีกนิดนึงนี่นี่นี่ตากล้องขา
อ่ะฮะ อืม ครับเซ็นเซอร์สี่จุดเนาะมา
ดี โฟร์ เอส เห็นไหมคะที่บอกว่าเป็นหัวจ่ายน้ำมันอ่ะเขาก็ประทับตาไว้ให้ดูเลยหัวจ่ายน้ำมันรุ่นใหม่
อ๋อ ถ้าไม่มีก็คือไม่มี
ไม่มีก็คือมันหลุดเฉยๆ
อ๋อโอเค
<laughs> แต่ว่าเป็นหัวจ่ายรุ่นใหม่แล้วค่ะตัวนี้นะคะ
อ่ะมาเรามาดูนะครับอ่าเหมือนเดิม ฝาท้ายปกติมา เรามาดูข้างใน
ค่ะ
อ่าข้างในอุปกรณ์อยู่วะเปิดมาครบหมดนะ
โอ้โห โหสวยเหมือนแบบเหมือนปีสิบเก้ายี่สิบแล้วอะค่ะ
อือหือ ยางยังใหม่เลย
คือถ้าไม่บอกปีผู้ชมอาจจะไม่รู้ด้วยนะคะแต่ว่า
นะ แม็กใสๆเลยนะครับ
โฉมมันเป็นโฉมแบบโฉมสิบหกอยู่แล้วไง
นะแม็กใสๆเลยนะด้านในดูนะด้านในอ่ะมาเดี๋ยวเราดูด้านนี้
โอ้ใครได้คันนี้ไปโชคดีมากเลยค่ะ
เนี่ยดูดึงเห็นไหม นี่เป็นไม่มีเคยติดแก๊สนะคันนี้นะรอยปกติเลยสีไม้ขวาดปกตินะ ดูฝั่งนี้สิ โอ้โหใสๆ
เราถ่ายรถกันมาหลายคันนะคะรถยนต์ของรถบ้านพลอยขวัญนะคะเรารับประกันนะคะโครงสร้างโครงสร้างคือต้องสวย
นะ นี่ อ่ะ โอเคถูกต้อง
ไม่มีชนหนักอยู่แล้วไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนเนี่ยใสขนาดนี้ดูเอานะคะ โอ้โห
ถ้าชนแล้วไงเราไม่ซื้อ
ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อเข้าเลยเราไม่เอาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
โอเคเราไม่ซื้อ นะ โอเคมาเรามาดูข้าง
โอเคเซ็นเซอร์ให้ได้ด้วยเนอะมาเซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ
สี่จุด
โอ้เรียบๆสวยๆแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะไปภายในให้ดูแล้วนะคะพี่อยากได้แล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนะฟังเสียงดู โอ้โหแน่นมาก โอ้โหเนี่ยฮะดังกรอบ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  อ่ะดูนะ เห็นไหมดูเห็นเป็นอาร์ตไหม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ามั่ง
ภายในภายในด้านหลังเนี่ยมันต้องสบายอยู่แล้วค่ะดูสิมีที่วางแขนให้แบบเสร็จสรรพนะคะ
ข้างหลังนั่งสบายไหม โอ้โห
นี่ดูสิแล้วก็มีช่องใส่ของให้อีกนะคะตากล้องคะ
อืม
มีช่องจ่ายไฟนะคะ
อ่ะไปตามไปดูซิ
โอ้ทำไมเขาทำมาให้เยอะแยะอย่างนี้คะ ดูสิสะดวกสบายมากเลยนะตรงนี้ก็ใส่โทรศัพท์วางของใส่เหรียญใส่แบงค์ได้ตรงเนี้ยยังมีช่องเก็บด้วยช่องลับดูสิคะตากล้องโอ้โห สามารถนะคะแวะเข้าไปล้วงเข้าไปหยิบของหยิบน้ำหยิบอะไรสมมติว่าเราเอาตะกร้าใส่ไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็ใส่ของไว้ได้โอ้ดีดีค่ะ
ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะ
ได้ค่ะโอเค
อืม
มีแอร์หลังด้วยค่ะมีแอร์หลังด้วยนะคะแจ้งไปแล้ว
อ่าโอเคแอร์แบ็กนี่รอบคันเลยมั้ง
ใช่ค่ะแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะคะเจ็ดตำแหน่งสิบ
อ่า
สิบห้าลูกนะคะ
ดูความใส ดูความใสนะครับ อ่าดูความใส
อ่า
เดี๋ยวลองดึงดึงข้างหน้ามั่งยังไม่เคยดึงข้างหน้าเลย
อ่าโอเค โอ้ยมันแทบไม่ออกเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะ
ขนาดพี่ตั้มแรงเยอะขนาดนี้
นะ
พี่ตั้มคะพี่ตั้ม
บล็อกสวยๆเลยนะครับ
อ่าสังเกตว่าตรงนี้จะมีช่องใส่แอร์แบ็กไหมคะ
ไหนครับ
มันจะมีแอร์แบ็กม่านหน้าต่างด้วยนะคะแคมรี่อะค่ะ นะโอเคใช่ค่ะจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็ที่เข่าคนขับนะคะ
หรอ อ่า
แล้วก็แอร์แบ็กนิรภัยเขาเรียกม่านนิรภัย
แล้วก็เบาะ เนี่ยจะมีเบาะตรงเนี่ย
ใช่ค่ะนี่มีแอร์แบ็กที่บอกมาดูได้เลยค่ะนี่ติ๊กเกอร์ตรงนี้นะคะ
อืม
อ่าตากล้องให้ตากล้องเข้ามานิดนึงค่ะ
โห พวงอะไรนี่คือคันนี้ที่สำคัญวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้วิ่งอยู่แค่แสนสองเองนะครับ
ใช่ค่ะ
วิ่งน้อยมาก
มีนี่ด้วยนะพี่ตั้มเขาเรียกอะไรนะ blind spot monitor อ่ะ
ครับผม
อ่าที่
มุมอับ
มุมอับนะคะแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนที่กระจกเลยนะคะกระจกก็จะเป็นแบบลดตำแหน่งลงมาได้เวลาถอยหลังใช่ไหมคะพี่ตั้มเพราะเราก็เคยใช้คันนี้เวลาพี่ตั้มนั่งอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าเป็นไงคะสภาพนี้ก็
ครับผม โอ้โห
คือมันนั่งสบายค่ะ
ไม่อยากขับเลยครับอยากอยากนั่งมากกว่า
ไม่ใช่อยากหลับนะคือมันนั่งสบายไปมันเป็นเบาะดูดนะคะ โอเคแล้วก็ตรงนี้นี่พิเศษ
อ่าเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวลองลองดูก่อนลองดูก่อน
สุดๆอ่าตรงเนี้ยมีคนชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองเอาโทรศัพท์วางก่อน
มีคนเขาชอบนะคะเชิญตั้งเชิญนั่งเลยค่ะพี่ตั้ม
ลองเอาโทรศัพท์วางก่อน
ต้องเข้ามาด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเข้ามาด้วยกันนะคะ
ก่อนก่อนจะชาร์จเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะ
คันนี้เป็นรถครอบครัวจริงๆนะคะ
อ่าดูนะ
อ่าตากล้องเข้าไม่ได้ไม่เอ่ยกล้อง
ปั๊บ
เรากดปุ่มที่ตรงนี้เพื่อที่เราจะชาร์จแบบ wireless นะคะเขาเรียก
เห็นไหม
คำว่าชาร์จแล้วขึ้นเลยค่ะ
นี่ชาร์จแล้วเห็นไหม
เขาเรียก คิว ไอ Charge นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ติดมากับรถยนต์ Camry ตอนปี สองพันสิบสี่ นี่แหละค่ะ Minor Change ถึงจะมีนะคะอืมแต่คันนี้เป็นปี
อืม โอเค
สิบหก นะทั้งใหม่สภาพดีโครงสร้างดีเครื่องยนต์ดีประหยัดไม่คุ้มค่าได้ยังไงอะคะนี่มี
คือคุ้มค่าคุ้มค่าความคุ้มค่านี่คือจริงๆป้ายแดงออก
ยู เอสบี ใช่
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้รถบ้านพลอยขวัญขายอยู่หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนี่หายไปครึ่งหนึ่งนะและที่สำคัญจะ
ใช่ค่ะ อ๋อพี่ตั้มแอบบอกราคาแล้ว
ผ่อนผ่อนเนี่ยจริงๆแล้วผ่อนหนึ่งหนึ่งหมื่นกับสองพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจัดแคมเปญไปหน่อยดีกว่านะครับอ่าให้ไปเลยครับมาเดี๋ยวไปคุยกันด้านหน้า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยแคมเปญนะคะเดี๋ยวยังมีต่ออีกนิดนึงคือแอร์แยกอิสระนะคะสองโซนสามโซนด้านหลังอีกโอ้โหเรียกว่าครบครันค่ะครบครันด้านหน้าเลยเลยค่ะจริงๆนะน่าเก็บไว้ใช้มากเลยนะคะเนี่ย
อ่า
แต่ว่ารถดีๆเรามีไว้ให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะโทรติดต่อเข้ามานะคะทดลองขับขี่ได้เลยดูรถจริงได้ที่รถบ้านพลอยขวัญ
ก็บอกสวยจริงๆคันนี้นะครับแล้วผ่อนนะครับเดี๋ยวผมให้แคมเปญไปเลยนะครับ ผ่อนนะครับผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ตลอดระยะสัญญาหนึ่งปีนะครับหลังจากนั้นจะผ่อน
เดี๋ยวนะคะฟังไม่ผิด
ไม่ผิดออกแคมรี่ผ่อน
จาก
เก้าพันห้าร้อย
ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
บาทจริงๆมันต้องผ่อนประมาณ
ครับผม
หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน
ครับผม
แต่พี่ตั้มให้ผ่อนที่
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย เลยนะคะหนึ่งปีแรก
อ่าหนึ่งหนึ่งปีแรกนี่ผมให้
นะคะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนสำหรับปีแรกเลยนะคะ
อ่าก็เลยจะผ่อนอยู่เก้าพันห้าร้อยบาท
โอเค
แล้วก็ที่สำคัญนะครับแคมเปญผมนะครับตลอดเดือนนี้นะครับคือใครที่ใช้บัตรนะครับเป็นวีซ่ามาสเตอร์นะครับที่ใช้เกินหนึ่งปีแล้วนะครับหรือหนึ่งปีพอดีนะครับ ไม่ต้องพกหลักฐานอะไรมานะครับพกแค่บัตรประชาชนมานะครับแล้วก็ลองเลือกรถได้เลยครับ
ค่ะ อืม
นะสบาย
เป็นแคมเปญใหม่สำหรับเดือนนี้
ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงรู้ผลทันทีขับรถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องเอาเอกสารอะไรมานะครับ
นะคะ หนึ่งชั่วโมงรู้ผลด้วยการที่ ถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะคะแต่ขอแค่คุณเคยใช้บัตรเครดิตอาจจะเป็นอะไรก็ได้บัตรวีซ่าอะไรก็ได้ครบหนึ่งปีขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณเอาบัตรประชาชนมายืนยันเลยแล้วลองจัดไฟแนนซ์ดูเช็คไฟแนนซ์กันเลยหนึ่งชั่วโมง
ครับผม ถูกต้อง ครับผม ถูกต้อง ครับ ไม่ต้องถือเอกสารใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
หนึ่งชั่วโมงรู้ผลนะคะโอ้โห
ครับผมคุณจะรู้ทันทีวงเงินของคุณได้เท่าไหร่คุณเลือกรถได้เลยครับว่าคุณจะเอารถไหน
ค่ะ เราทำได้ที่นี่นะคะที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะโทรศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
สี่ศูนย์แปด สอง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  นะคะหรือโทรหาพี่ตั้ม
ครับผมหรือศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ สองสามแปดสี่นะครับผม
ใช่ค่ะอยากเป็นหนี้โทรหาพี่ตั้มเลยนะคะจะเอาคันนี้หรือจะเอาคันไหนๆเรามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ครับ รถ ครับผม รถเรานะครับมีรับประกันนะครับเครื่องเกียร์นะครับอ่า
ค่ะ หกเดือนหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะคะแล้วก็รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะรับประกันนะคะลงในสัญญาได้
ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง มีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับผมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็
โอเควันนี้ตั้มพลอยขวัญนะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ ค่ะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ไปด้วยนะคะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนรถบ้านพลอยขวัญด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะกับรถ Camry สวยๆคันนี้นะคะ